รู้ไหมครับ ตั้งแต่สมัยราชวงศ์ฉินจนถึงราชวงศ์ชิงเนี่ยมีฮ่องเต้ทั้งหมด 400 กว่าคน แต่ว่าลูกชายคนโตได้ขึ้นครองราชย์นั้นมีเพียง 20 กว่าคนเอง วันนี้เรามาดูเหตุผลคร่าวๆนะครับว่าทำไม เหตุผลที่หนึ่งนะครับก็คือผู้เป็นพ่อเนี่ยเขาอายุยืนเหลือเกินนะครับ จนทำให้ลูกชายของเขาเสียก่อน อย่างเช่น ในช่วงสมัยต้นราชวงศ์ฮั่นเนี่ยมันก็จะมีขั้วอำนาจหนึ่งชื่อว่าเมืองหนานเย่นะครับ เมืองหนานเย่เนี่ยจักรพรรดิเขาชื่อว่าเจ้าถัว ซึ่งเจ้าถัวเนี่ยอายุยืนถึง 103 ปีนะครับทำให้ลูกชายของเขาเสียชีวิตหมด เหลือแค่หลานที่สามารถถ่ายทอดอำนาจได้นะครับ หรือในสมัยราชวงศ์หมิงนะครับจักรพรรดิหงวู่เนี่ยก็อายุยืนระดับหนึ่งจนทำให้ลูกชายคนโตของเขาที่เขารักที่สุดจูเปียวเนี่ยสิ้นพระชนม์นะครับทำให้เขาต้องถ่ายทอดอำนาจไปให้หลานของตัวเอง หรือว่าจักรพรรดิเจี้ยนเหวินในเวลาต่อมานะครับ เหตุผลที่สองนะครับก็คือผู้เป็นพ่อเนี่ยไม่ชอบลูกตัวเองนะครับ อย่างเช่นสมัยจักรพรรดิฮั่นอู่นะครับก็ไม่ชอบลูกชายคนโตตัวเองทำให้ลูกชายคนโตตัวเองไม่ได้รับถ่ายทอดอำนาจในเวลาต่อมานะครับ เหตุผลที่3นะครับก็คือผู้เป็นแม่ของตัวเองเนี่ยถูกฮ่องเต้ทอดทิ้งนะครับ อย่างเช่นสมัยจักรพรรดิกวางวูนะครับ ก็คือลูกชายคนโตของเขาไม่ได้ขึ้นครองราชย์ก็เพราะว่าคุณแม่ของลูกชายคนโตเนี่ยโดนฮ่องเต้แบบว่าทอดทิ้งไม่ชอบนะครับผมทำให้มันโดนลูกไปด้วย และเหตุผลถัดมานะครับก็คือการโดนใส่ร้ายจากขุนนางนะครับ อย่างเช่นฝูซูที่เป็นลูกคนโตของจินซีฮ่องเต้เนี่ยก็ได้เสียชีวิตลง เพราะว่าเจ้าเกาได้เอาคำสั่งปลอมๆไปให้ฝูซูว่าฮ่องเต้หมายจะประหารชีวิตฝูซูให้ฝูซูฆ่าตัวตายนะครับ สุดท้ายฝูซูก็ฆ่าตัวตายนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วอันเนี้ยก็คือเจ้าเกาทำเองล้วนๆ และอีกเหตุผลหนึ่งนะครับก็คือโดนพี่น้องตัวเองแย่งชิงอำนาจ ตัวอย่างที่เห็นได้ชัดก็คือการกบฏเฉียนอู่ของหลี่ซื่อหมิงเนี่ยเขาก็ได้แย่งชิงอำนาจจากผู้เป็นพี่ของเขามาได้นะครับ และสุดท้ายนะครับก็คือการที่ตัวเองทำผิดแล้วก็ไม่สามารถรับการถ่ายทอดอำนาจได้นะครับ อย่างเช่นลูกชายคนโตของหลี่ซื่อหมิงนะครับหลี่เฉิงเฉียนเนี่ยเขาก็ได้ก่อกบฏขึ้นมานะครับผมแต่ว่าเขาไม่สำเร็จทำให้หลี่เฉิงเฉียนเนี่ยไม่สามารถรับการถ่ายทอดอำนาจได้นะครับผมและอันนี้ก็คือเหตุผลคร่าวๆว่าทำไมลูกชายคนโตมักจะไม่ได้เป็นฮ่องเต้ในยุคจีนโบราณนะครับอยากรู้อะไรแบบนี้อีกไหมคอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับ